สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม คลิปนี้พิเศษครับพี่น้องเนาะ คลิปพิเศษก็คือมี FC ครับผม เพิ่นคอมเมนต์มาอยากเห็นตัวเด่นของนำเชียร์ย่าน้อยจังซี่ครับพี่น้องเนาะ ประกบใส่กัน หรือว่าเทียบชนกันครับ คลิปนี้เอามาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งไปนำกันครับ และก็อีกอาจารย์หนึ่งครับพี่น้องเนาะ ส.สวนยางครับผม ตัวเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับ คลิปนี้ก็จะให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันครับ ทั้งสามสำนักครับพี่น้องเนาะ นำเชียร์ครับ จะเน้นไปที่สูตรใหม่เด้อครับผม เด่นนำเชียร์แล้วก็เลขของย่าน้อยครับผม ปล่อยต่องวด อาจารย์ ส.สวนยางครับผม ครับ ปล่อยต่องวดคือกันครับ เพิ่นก็ใจดีครับผม เพิ่นก็บอกสูตรเก้ามาเชียร์ครับผม เก้ามาเชียร์ก็เลยเฮ็ดครับ เหมือนกับย่าน้อยแล้วครับผม สองท่านนี้ครับผม ต้องขอขอบพระคุณเด้อครับผม ครับ เลขเด่นเพิ่นเดินดีมากครับพี่น้องเนาะ ย่าน้อยและอาจารย์ ส.สวนยางครับ มาเทียบชนใส่กับนำเชียร์ครับผม ประกบคู่ให้พี่น้อง FC เบิ่ง คลิปพิเศษครับพี่น้องเนาะ กับเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผม ครับ เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งวันจันทร์ครับผม กันลืมให้กับพี่น้อง FC ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณย่าน้อยครับผม อาจารย์ ส.สวนยางครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวที่เด็ดในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ คลิปที่ 2 ครับพี่น้องเนาะ ครับ นำเชียร์ไปอ่านใต้คอมเมนต์ เห็น FC เพิ่นอยากให้เบิ่งเลขย่าน้อยกับนำเชียร์ครับผม เทียบใส่กัน ครับ คลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็จะมาเทียบซึ่งอีกสำนักหนึ่งคือ ส.สวนยางนะครับผม ครับ ว่าตัวเด่นเพิ่นก็เดินดีครับพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ 6 นะครับผม ครับ แล้วก็เบิ่งไปนำกันวันที่ 8 ครับผม วันที่ 8 เพิ่นก็เข้าครับ ก็คือเลขของอาจารย์ ส.สวนยางครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ สามสำนักครับผม
ค่ะ
ก็จะมีย่าน้อยครับ แล้วก็ ส.สวนยาง แล้วก็สูตรนำเชียร์ครับผม สูตรนำเชียร์นี่เก้ามาเชียร์จะเอาสูตรใหม่มาให้เบิ่งได้อครับผม ครับ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็เบิ่งไปข้อมูลไปนำกัน เอานี่คือตั้งแต่งวดวันที่ 8 เนาะ วันที่ 8 นี่ครับผม
อาทิตย์ว่างหันบ่เฒ่า
วันที่ 8 น่าจะเป็นอาทิตย์ก่อนหน้านั้น ย่าน้อยเพิ่นได้ 9 ครับผม เลขออก 39 ส่วนอาจารย์สวนยางเพิ่นได้ 6 เลขออก 46 ครับ รู้สึกว่าตัวเด่นเพิ่นจะเข้าดีครับพี่น้องเนาะ เข้าดี สูตรนำเชียร์ก็เข้า 9 ครับ เห็น FC เพิ่นว่าอยากให้เบิ่งสูตรเด่นทั้งสามสำนักนี่ เทียบเบิ่งแล้วครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แยกกันไปอยู่แล้วครับผม แต่ว่านำเชียร์ชนกับย่าน้อยนี่มาเด้อครับพี่น้อง มา 9 นี่มา 9 เอามาเบิ่งงวดล่าสุดว่างหันครับผม งวดวันที่ 10 ว่างหันครับ อันนี้สูตรเดิมเนาะ มาเบิ่งงวดวันที่ 10 ว่างหันครับผม บัดนี้ ครับ จะเอาสูตรใหม่เด่นไปก่อนเนาะ นี่ครับผม งวดล่าสุด เอาอาจารย์สวนยางเพิ่นได้ 124 ครับผม นำเชียร์ 8 กับ 9 ครับผม ประกบกับเขาอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ 81 แล้วก็ย่าน้อยเพิ่นก็อยู่ล่างครับผม ก็คือ 3 เบิ่งแล้วอาจารย์สวนยางกับนำเชียร์ก็เข้ากันอยู่เด้ครับผม 18 ครับ
81 นำเชียร์กับประกบเข้าอยู่แล้วเนาะ
แม่น อันนี้เบิ่งกันครับพี่น้องเนาะ บัดนี้งวดวันที่ 13 ตุลาคม 68 ครับผม เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันครับผม สามสำนักนี้ เอาครับพี่น้องครับผมครับ มาเบิ่งกันในงวดวันที่ 13 ตุลาคม 68 สูตรนำเชียร์ สูตรใหม่ก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็คือ 4 กับ 5 ครับ อาจารย์ซึ่งว่า ส.สวนยางเพิ่นได้ 3 4 6 ครับ งวดนี้นะครับผม งวดใหม่นี่ ย่าน้อยได้ 7 8 9 ครับ งวดบางหันที่เบิ่งไปก็คือ นำเชียร์กับอาจารย์สวนยางเพิ่นประกบคู่กันเข้า 18 ครับ
งวดนี้ได้เท่าบาดนี้
งวดนี้ครับพี่น้อง
สิเหลือบ่ 44 บาดนี้
44
นี่ค่ะ
44 45 ครับผม
44 กับ 45 เนาะ
แม่น
ค่ะ
ถ้าย่าน้อยเพิ่นแยกไปได้อครับผม ถ้าย่าน้อยเพิ่นลงล่างคือยังบ่หัน นี่
นี่
ครับ
ตัวนี้เกิดเลยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
กับทางใต้นำเชียร์ 54 นี่ แม่น สิเกิดเลย
เอา 54 มันก็เข้ากับความฝันข่อยเด้เฒ่า ข่อยฝันว่า
ออกตัวเก่าหั่นบ่
เออ เลขสิออกตัวเก่า ฝันเห็นเฮือนเก่า
ครับ บัดนี้ถ้าพี่น้องที่อยากได้สามตัวเนาะ ก็ลองเอาย่าน้อยไปประกบใส่นำครับผม เพราะว่าย่าน้อยว่าหันเพิ่นลงล่างครับ จะได้เลขสามตัวได้เด้ว่าหันครับ ลองพิจารณาเบิ่ง
บัดนี้
ครับผม ถ้ามองไปที่สูตรเดิมบ่ สูตรเดิม สูตรเดิมก็ติด 4 คือเก่านำเชียร์
นะ เลขก็ออก 44 เท่านั้นแล้วเฒ่า ถ้ามีเก้าที่หวันไปใส่ย่าน้อย 49 49 อีเหมียวก็สิเกิดทันทีเลย
ก็รอออกอยู่ดิ
รอออก
ติดไว้นำจักหน่อยครับผม
แต่ว่าก็รออาจารย์อีกหลายๆ ท่านเด้อค่ะ
แม่น
สายแข็งเลขวิ่งเพิ่นแม่นๆ ค่ะ
ครับ
อาจารย์สุเมธ อาจารย์เอ จังซี่ค่ะ
ครับ
อีกหลายๆ ท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
อันนี้เอามาเทียบให้เบิ่งว่า 4 นี่ชนหลายแล้ว
อันใดมาก่อนก็สิมาสรุปให้เอฟซีเบิ่งไปก่อน พอมีแนวทางให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาเก้ามาเชียร์เพิ่นก็เลยเอานำเชียร์กับย่าน้อยกับ ส.สวนยาง
ครับผม
เอฟซีเพิ่นขอมาเด้อค่ะท่านผู้ชม ถึงได้เฮ็ดขึ้นมาให้เอฟซีเบิ่ง
แม่น
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเด่นทั้งสามสำนักนี่เดินดี
นี่เพิ่นขอมาก็ได้ไปนั่งเฮ็ดให้เอฟซีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่ามันเด่นมันเข้า
ครับ
แล้วก็ประกบคู่บางงวดก็เข้าเพิ่นก็พอได้นำอยู่
แม่น
จังซี่พอได้สั่งครีมอยู่
<laughs>
เอาอันนี้เพิ่นไลน์มาเพิ่นเว้าใต้คอมเมนต์เพิ่นก็ว่าอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้มานั่งมันเข้าจริงบ่ค่ะจังซี่
ครับ
เอาเป็นจังได๋เฒ่าบัดนี้
เอามาเบิ่งไปทีละสำนักครับพี่น้องเนาะนำเชียร์ก็คือ4กับ5ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ย่าน้อย 789 สอสวนยาง 346
ค่ะ
ชนเด่นสองสำนักก็คือ4นะครับผมนำเชียร์กับสอสวนยาง ก็แล้ว4นี่วินเลยครับพี่น้องเนาะ45 47 48 49 43 46ถ้า4มานี่เฮ่เลยครับผมวันจันทร์นี่ครับ
กันเบิ่นให้เล็กน้อยนี่เด้อค่ะ
กันคือสิ44นำเชียร์เนาะ
เนาะ
ครับผมนี่ตัวหนึ่งกันไว้นี่แหละครับพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเลขเด่นเดินดีครับผมทั้งสามสำนัก
เข้าพี่ประกายน้ำยี่ที่เท่านี่
43เจ้าเหมียวนำ45 46กับเลขตัวเก่านี่ครับเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ้งเทียบหลายๆสำนักครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับสามสำนักครับชนเด่นนี่แหละครับผม อาจารย์ใดเส้นใดเพิ่นมาก่อนก็มาเชียร์ก็จะรวบรวมครับแล้วก็ลงให้พี่น้องซี่เทละซี่สำนักหาสำนักครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องซี่จะบ่ได้ตาลายครับผมครับเอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องซี่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับผมตามลาว 2 ทุ่มครึ่งครับผมวันที่13ตุลาคม68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วนำเชียร์กับกองมาเชียร์ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่านขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะสามอย่างนี้สบู่เซรั่มทาหน้าเซรั่มทาหน้าแล้วก็ปิดท้ายแป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
ครับ แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจังครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายนำเชียร์เพิ่นจะใช้เซรั่ม
ชุดนี้นำเนาะ
ชุดนี้
ครับ
นี่ ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะ ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถาะ
0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับ จะขึ้นนำเชียร์ได้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ บ่แม่นไอดีไลน์ได้อครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้ คัน หรือว่าผื่นแดงจั่งซี้ แสบปวดจั่งซี้ค่ะ ให้หยุดใช้เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ แพ้ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่ FC เพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีมค่ะ นำเชียร์ก็ทดลอง โอ้ย หลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่น ลองทุกอย่างครับ มาใสกระจ่างครับ นี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผม ลองเอาไปใส่ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นกลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะ ครับ
รอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่ามันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
เอา ทักไลน์มาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ